รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมออนทัวร์โดย Mitsubishi Triton น้ำดื่มสิงห์ พริกไทยตาไร่ทิพย์
นั่นเองอ่านอะไรเปิดรายการแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อ้าว อุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับสู่รายการเปรี้ยวปากออนทัวร์กินเที่ยวเปรี้ยวทุกภาคกับเปรี้ยวปากออนทัวร์ค่ะ อ่านอะไรอ่ะซุบซิบดารา
เช็คข่าวเช็คข่าว
ทำไมอ่ะ
ช่วงเนี้ยไปไหนมาไหนบ่อย
แล้ว
<laughs> แล้วก็ ไม่ได้ไปคนเดียวก็เลยแบบเอ๊ะมันมีภาพแลบๆมันก็ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นก็มีคนไปด้วยก็เลยแบบเอ๊ะมันจะมีข่าวบ้างไหมเนี่ยดู
ไปกับสาวๆอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ เพื่อซุปเปอร์สตาร์ใครก็จะไปตามเก็บภาพข่าวตัวเองฮะฝันไปหรือเปล่านี่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยมีข่าวลงทุกวันเลย
โอ้โหนี่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนักข่าวไม่มารุมรายการเราเลยเหรอเนี่ย
น่าก็ต้องติดตามดูแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเราสองคนขอพักเส้นทางภาคตะวันออกไว้ก่อนแล้วก็มากันที่นี่เลยนะคะภาคอีสานที่นครราชสีมาซึ่งแปลว่าเมืองใหญ่ให้สมกับซุปเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้ ใช่ไหม
ดีแล้วอยู่ในที่แบบว่ากลางแจ้งแบบว่าผู้คนเนี่ยเราไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใครจะมาแอบถ่ายเห็นกล้องเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
โอ๊ ยกินได้เนอะ
นั่นไงเห็นไหมนี่ไง
อะไรหรอ
ไอ้ตัวนี้ตะคุ่มตะคุ่มถือกล้องมาสักพักแล้วนะเนี่ย
ไหน
เอาละต้องเอาละ
นี่นิกนั่นไง
ใช่เลยฮะ
ใช่
อย่างนี้ต้องเอาละขอถ่ายดีๆไม่ได้ต้องมาซุ่มซุ่มซ่อนๆมันต้องโดนซะหน่อยละ
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะคุณฟิล์มรัฐภูมิ
รอคอยมานานเลยฮะรับเชิญท่านนี้โอ้โหกลับมาจากอังกฤษนี่ก็
ครับ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บก็มีละครให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
ใช่ครับผม
โอ้นี่เราไม่ได้มาโปรโมทอะไรทั้งนั้น
เรื่องอะไรยังไงบ้าง
นี่ฮะ
ไม่ได้คิดจะมาโปรโมทอะไรทั้งนั้น
<laughs> โปรโมทเต็มๆเลยครับพอดีทางรายการเชิญผมมานะนี่เชิญมาพี่จอยเชิญ
ฮะ
ค่ะ
มาก็มีโอกาสได้มาโปรโมทละครด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้เท่าไหร่
ค่ะ
มาโคราชนี่นะฮะนอกจากทานอาหารอร่อยๆในแบบโคราชแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปที่
อืม
หมู่บ้านคนด่านเกวียน
นอกจากพาไปเที่ยวแล้วนะคะจะพาฟิล์มไปทานอาหารอีสานด้วยโอเคนะ
โอ้ยินดีครับ อยากทานมาก
ฮะ
ฮะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราสามคนอยู่ที่อนุสาวรีย์ย่าโมค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นวีรสตรีที่กอบกู้เมืองโคราชนะคะถ้าเกิดว่าเรามาที่โคราชเนี่ยเราก็ต้องมาสักการะท่านค่ะเพื่อจะได้ขอพรกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไป
ถ่ายครับนะถ่ายนะฮะ
อะไรมา
ไม่ครับไม่ผมไม่ถ่ายเด็กครับนะหลบฮะ
เอา
โอ้เพียบเลย
ครับผมโอเค
มันก็เดินไปทางโน้นเลยสิฮะ โอ้ดูนี่คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมดูฮะคุณผู้ชมดูนี้ฮะดูฮะโบกไม้โบกมือหน่อยฮะดูนะดูฮะ
โอ้
บอกคุณรัฐภูมิกับคุณผู้ชมเลยฮะว่าในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไม่มีใครชำนาญเรื่องขนมจีนเท่าคุณลินนรณีศรีเพ็ญนะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เธอเป็นเจ้าแม่ขนมจีนนะคุณ
อยากจะจ้างเป็นโฆษกส่วนตัวจริงๆ
อ๋อ
ผมบอกได้เลยเพราะนั้นคุณลินนรณีจะให้ความรู้เลยฮะ
รู้บอกว่าชอบกินแล้วก็ที่พาฟิล์มมาร้านนี้นะคะจริงๆเส้นเนี่ยทั้งเส้นเลยเป็นไข่ขนมจีนทั้งนั้นเลย
ครับ อ๋อ
นี่ไงเห็นไหม
นะ
อ๋อนะฮะ
แต่ว่าที่พามาที่ร้านครูยอดค่ะเพราะว่าร้านเนี้ยเก่าแก่มากเปิดมา 15 กว่าปีแล้ว
ความรู้ของเธอเห็นไหมฮะ นี่ไงฮะ นี่ไงฮะเห็นไหมเธอรู้
และที่บอก
เออตัวจริง
ทุกอย่าง
ฟิล์มขนมจีนประโดกเนี่ยประโดกเป็นชื่อหมู่บ้านค่ะ
ตัวจริง
นี่ไง
คือแถบนี้
อ๋ออย่างนี้ทุกร้านก็ประโดดหมดเลย
ก็ได้แต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะของแถวนี้นะนี่ก็เป็นเหมือนแกงไก่นะคะอันนี้เป็นน้ำพริกสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนี้ฟิล์มทานได้ค่ะแล้ว
อืม
ฮะ
ก็จะมีเป็นน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิแล้วก็มีผักต่างๆ แกงไก่เป็นยังไงนะ
อร่อยมากครับอันนี้เกินคำบรรยายฮะ
โอ้โห
จริงๆอร่อยจริงครับอร่อยจริง
อันนี้น้ำยากะทิคือเหมือนน้ำยากะทิเขาจะเป็นแบบมีแบบนัวๆใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เขาจะมีความเค็มตัดเข้ามาไง
อร่อย อ๋อ
ขนมจีนของเราวันนี้นะคะถูกปากฟิล์มไหมอ่ะ
มากครับอร่อยมากไม่น่าเชื่อบนเส้นแบบ กินเปล่าๆมันอยู่เปรี้ยวๆเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่พอมามีไก่พวกนี้ก็อร่อยดีครับ
วิธีการนะฮะวิ่งถนนมิตรภาพวิ่งมาจนถึงจังหวัดนครราชสีมานะฮะผ่านสถานีขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็จะมาถึงโรงแรมแยกพีกษัตริย์นะฮะถึงแยกเลี้ยวซ้ายเลยแล้วก็ตรงเข้ามาร้านจะอยู่ตรงซ้ายมือคุณผู้ชมฮะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าชอบทานอาหารอีสานใช่ป่ะเดี๋ยวร้านต่อไปพาไปทานอีสานเลยจะมีทั้งส้มตำแล้วก็ผัดหมี่โคราชคือมาโคราชทั้งทีต้องทานผัดหมี่โคราช
ไอ้ที่เรากินนี้ appetizer ฮะย่อยอ่ะเรียกน้ำย่อยฮะคุณ
อ๋อนะฮะ
นันเน็กยังไม่เลิกอ่านเหรอเนี่ยบอกแล้วยังไงก็ไม่มีข่าวนันเน็กหรอก
เดี๋ยว ไม่ใช่เนี่ยเหลืออีกข่าวสุดท้ายเลยกำลังงงอยู่เนี่ยพวกข่าวบันเทิงชอบอักษรย่อเนี่ย
ใช่
นี่ไง นางเอกสาวรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ชื่อเล่นจอชื่อจริงลลนสพ ขออำลาวงการเพราะว่าเบื่อรับบทเป็นแม่
นี่ข่าวไม่มีเลยมั่วมากเลยแล้วถ้าจะย่อขนาดนั้นนะพูดชื่อจริงไปเลยก็ได้พี่
อ้าวแล้วจะกินอะไรร้านเนี้ย
แนะนำร้านก่อนค่ะร้านนี้นะคะชื่อร้านเจ๊น้อยกระโทกค่ะเขาก็จะมีเมนูขึ้นชื่ออย่างผัดหมี่โคราชไงอาหารแบบประจำจังหวัดเลย
ฮะ
อ๋อก็คล้ายๆผัดไทยเลยนะเนี่ย
หน้าตาเหมือนผัดไทยอ่ะ
คือคล้ายๆแต่ว่าอย่างตัวเส้นนะคะต้องบอกว่าเป็นเส้นที่เขาทำเฉพาะท้องถิ่นแถวนี้ไงคืออย่างผัดไทยมันจะเป็นเส้นจันทร์อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อท้องถิ่นอีกแล้ว
อ๋อนี่ส้มตำ
ตำโคราชค่ะแต่ว่าตำโคราชเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนตำลาวแต่ว่าใส่ถั่วเข้าไปอ่ะ
ทานผัดหมี่โคราชเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงผัดไทยที่ไม่มีถั่วไม่มีเต้าหู้ไม่มีกุ้ง
แห้ง
แล้วเส้นก็จะไม่เหมือนเส้นจันทร์นะเส้นจะมีความนุ่มกว่านะที่เส้นจันทร์จะมีความเหนียว
ค่ะ แล้วเขาก็คือจะปรุงรสมาเข้มข้นเลยเนาะมีเผ็ดมีหวานมีเค็มอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ เป๊ะมากเป๊ะมาก
มีโอกาสมาโคราชนะครับไม่ควรพลาดร้านเจ๊น้อยกระทกด้วยประการทั้งปวงฮะที่เขาบอกว่าหมี่โคราชเนี่ยอร่อยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงที่นี่ถือเป็นมาตรฐานได้ฮะ
ค่ะ
วิธีการมาไม่ยากเลยนะฮะคุณผู้ชมใช้เส้นทางถนนที่ชื่อว่าถนนพิบูลละเอียด ร้านเจ๊น้อยกระโทกเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลค่ายสุรนารีพอดิบพอดีเลย
อืม
เห็นกันปุ๊บมาอ่ะเข้ามานั่งกินได้เลย แต่ผมแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยควรจะตุนให้กันให้อิ่วท้องก่อน
ครับ
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยมีกิจกรรมให้คุณรัฐภูมิทำฮะเตรียมกิจกรรมสนุกๆเลย
ออนทัวร์เมืองย่าโมทั้งทีนันเน็กและจอยขอพาฟิล์มมาบุกแหล่งเครื่องปั้นดินเผาชื่อดังของโคราช พร้อมปั้นดินโชว์ความเป็นศิลปิน งานนี้ใครจะเจ๋งใครจะเจ๊งมาชมมาเชียร์กันได้ช่วงหน้าค่ะ
บอกคุณผู้ชมฮะว่าที่ที่เราอยู่นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งน่าท่องเที่ยวมาเลยฮะตรงตามคำขวัญของจังหวัดโคราชเลยอะไรฮะจอย
ครับ
โอ้โหทำไมเยอะมาทางนี้สองคนเลยอ่ะ
ฮะ
รู้ไงรู้ผมไม่ได้
เชิญฮะ
เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน
โอ้ยนะที่นี่มีหมีโคราชเหรอ
ไม่ใช่ฮะนั่นออสเตรเลียนั่นหมีโคอาล่าอันนี้หมี่โคราชครับคุณ
ที่เราทานไปไงเอามุก
อ๋อหูแว่วหูแว่ว
นี่เลยดินด่านเกวียนเนี่ยเป็นดินที่มีคุณภาพดีทำเครื่องปั้นดินเผาฮะจนกลายเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงมากของประเทศไทยฮะมีรูปแบบที่สวยงามเยอะแยะมากมาย
โอ้ ค่ะอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะ
ผมชอบพวกเครื่องรางที่เป็นทรงแบบว่าเครื่องปั้นจีนนะครับ
จริงเหรอ
เนี่ยพวกสิงห์พวก
ช้อปปิ้งเลย
อะไรเงี้ย
โอเคโอเคไป
ฮะมา
เดินเข้ามาแล้วละลานตามากเลยเนอะคือของเยอะมากค่ะ
ใช่ฮะ สีสันสวยด้วย
ใช่แล้วมีทั้งเครื่องใช้ในครัวเรือนนะแต่งสวนแต่งงานอะไรเยอะมากอ่ะปกติแล้วฟิล์มเป็นคนชอบเที่ยวแนวไหนอะคะ
เที่ยวได้หมดเลยฮะทั่วโลกครับผมแล้วก็เป็นแนวแบบว่าลุยๆแต่ว่าจริงๆแล้วผมชอบเที่ยวแบบแนวมีความรู้ครับ
คือยังไงอะ
คือไปเที่ยวกับทัวร์
เหมือนทัศนศึกษา
ครับ แบบว่าให้มีแบบว่าเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเนี่ยเขาคอยแนะนำเขาคอยบอกอะไรเงี้ย
เฮ้ย ถ้าที่ผมทราบเนี่ย
อ๋อ
ครับ
คุณที่บ้านคุณทำทัวร์ด้วยใช่ไหม
ทำทัวร์ด้วยครับครับก็
แล้วมันชื่อบริษัทอะไรฮะ
Chill Out Leisure ครับผม
ก็ดีเนาะ ไปดูของกันดีกว่า
ครับ
โอ้โห
เย้ เอาใจ
ขึ้นรูป
ขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้นรูปเฮ้ยมันฝืนนะ
โอ้เร็วเร็วจังเลยอ่ะคุ้มมาก
ควบคุมความเร็วมันก่อน
ควบคุมตัวเองผมยังควบคุมไม่ได้
ลุมไว้ลุมไว้ลุมไว้
เฮ้ย เฮ้ยอเล็กเละแล้ว
เฮ้ย
หยุดเบรกกันไว้เบรกก่อน
เฮ้ยอเล็กโอเคมากเลยอ่ะ
นี่ โอเคอะไรล่ะ
โอ้ย เละเละ
เข้าตา
เข้ามา
เข้าตา
แล้วสู้
เฮ้ย นี่ไง
ใส่ป้าเลยนะ
ครกที่เราได้เนี่ย
เละมาก
เป็นครกแบบ abstract ไงฮะครกเนี่ยเวลาตำแล้วมันแหลกถูกไหมฮะนี่ไง
จะตำได้ยังไงเนี่ย
มันก็เลยแหลกไงฮะเป็นครกแบบ abstract
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาเลือกซื้อเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าอยากจะมาลองทำเหมือนที่ฟิล์มทำก็ได้นะคะก็มาได้ค่ะที่หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาค่ะตรงมาที่ถนนนครราชสีมาโชคชัยนะคะแล้วก็ผ่านเขตอุตสาหกรรมมาค่ะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอหมู่บ้านค่ะแต่ระหว่างที่เราสามคนล้างมือนะคะไปดูแอนกับเจนดีกว่าค่ะเขามีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงหน้าขอเอาใจซุปตาฟิล์มรัฐภูมิ กับร้านอาหารในบรรยากาศสุดอลังการ พร้อมลิ้มรสหลากหลายเมนูยั่วน้ำลายในสไตล์ยุโรป พลาดไม่ได้เลยละค่ะ
ครอบครัวผมสร้างเอาไว้พักผ่อนนะฮะ
โอ้จริงเหรอฮะ ป้อมยามเลยไหมครับนะป้อมยามเลยฮะ
ใช่ฮะ
นี่
พ่อผมอยู่ในป้อมนะฮะจะบ้าแล้วครับ
นี่แหละค่ะพาฟิล์มมาที่ร้านนี้นะคะ The Smoke House เมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อบ้านรมควันไงเคยเห็นไหมแล้วเขาก็แบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงร้านใหม่นะคะแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมโดดเด่นมากเหมือนปราสาทในต่างประเทศอ่ะ
ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าร้าน The Smoke House เนี่ยค่ะก็จะเป็นอาหารสไตล์ยุโรปแล้วก็ฟิวชั่นค่ะ
ครับ
ใช่ฮะเมื่อก่อนเขาเป็นร้านเล็กๆนะ
ค่ะ
ตอนนี้ขยายใหญ่โตโอ้โหลักษณะเป็นสไตล์ยุโรปอย่างกับปราสาท
สวยมากฮะ
ใช่
แล้วก็มีแบบว่าทิวทัศน์อาณาบริเวณกว้างขวางและที่สำคัญอาหารเขาอร่อยมาก
ค่ะ แนะนำเลยดีกว่า
ก็ไส้กรอกที่นี่เนี่ยฮะเห็นนะมันจะมี3อันครับแล้วก็3อันนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเป็นไส้กรอกแบบ
ค่ะ ค่ะ
homemade อันแรกเนี่ยคือแฮม
ค่ะ
อันที่2คือพริกไทยดำอันที่ 3คือแบบอิตาเลียน
ค่ะ
นี่จอยเนี่ยอะไรฮะ
อันนี้เป็นขาหมูเยอรมันค่ะลมควันค่ะเขาก็จะเอาขาหมูเนี่ยไปอบก่อนนะคะ
ขาหมู โอ้โหแฮม
อบเสร็จแล้วก็เอาไปทอดให้มันกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ทานกับซาวเคล้าค่ะ
คุณผู้ชมดูนะขาหมูเขานะฮะไม่ได้ว่าเป็นมันๆนะฮะข้างในเป็น
โอ้
แฮมแฮม
แฮม ที่เป็นขาหมูแล้วก็ หนังเนี่ยกรอบ
แต่ดูกรอบมากเลยเนาะ
กรอบอีกเมนูฮะ
ค่ะ
tenderloin pepper steak ฮะ
ค่ะ
เขาใช้เนื้อวัวเนี่ยนะฮะจาก
pepper sauce
ออสเตรเลียเลยอย่างดีเลยฮะแล้วก็
โห
เรียกว่าย่างสุกแบบว่าได้ที่กำลังดีฮะทานกับ pepper sauce ฮะ
อืม ขาหมูอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
เนาะหนังกรอบเนื้อนุ่มน้ำจิ้มเขาคือแบบรสจัดเลยอ่ะตอนแรกคิดว่าร้านอย่างนี้จะไม่เผ็ดนะแต่น้ำจิ้มเขารสจัดเลยอ่ะมาก
คือเขาสามารถเอาทุกอย่างเนี่ยมาทำเป็นสไตล์ลมควันได้อย่างแบบว่าลงตัวมากๆต้องถามฟิล์มเลยฮะในฐานะที่เราพามาเนี่ยรสชาติอาหารบรรยากาศที่ร้านนี่เป็นไงบ้างฮะ
โห ดูจากภาพได้ไหมฮะผมยังไม่หยุดจิ้มเลยเนี่ยอร่อยครับอร่อยอร่อยมาก
น้อง confirm ว่าอร่อยมาก
เกินบรรยายฮะอร่อย
เรียกว่าพฤติกรรมเนี่ยสะท้อนถึงความรู้สึกเลยว่างั้น
ใช่ค่ะเรียกว่าอร่อยทุกเมนูเนอะแต่ถ้าสมมติว่าต้องให้ฟิล์มเลือกเมนูเปรี้ยวปากคือชอบที่สุดอะในสามจานเนี่ยชอบจานไหนที่สุด
ขาหมู
เมนูเปรี้ยวปากของเราค่ะหมูเยอรมันลมควันค่ะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมจะได้มาอร่อยกับเราแบบนี้บ้างนะฮะโทรมาฮะ 026462678 ครับเรามี voucher มูลค่า 1,000 บาทให้กับ2สายแรกเลยส่วนอีก5สายถัดไปฮะสมาชิกนิตยสารกูแมนคุซินฟรี 1ปีเต็ม5สายฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจบรายการเสียบกุญแจรถสตาร์ทเครื่องขับมาที่สโมกเฮาส์เขาใหญ่ส่วนลด 10% ฮะ
แต่ว่าวิธีการมาต้องบอกว่าง่ายมากเลยนะคะมาที่ถนนธนรัตน์ค่ะก็คือทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ก็จะเจอร้าน The Smoke House คือแบบเห็นชัดมากอ่ะ
อร่อยอร่อยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงจอยดูแลรัฐภูมิก่อน
ได้ค่ะ
เพราะว่าบรรยากาศดีแบบนี้คือมาจัดงานเดี๋ยวขอไปตีซีเจ้าของร้านก่อนอ๋อ
โอเค
เขาก็ดีเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เขาก็จะคอยตลกแล้วก็รับประทานอยู่ตลอดเวลานะ
อ้าวคุณนุกผู้จัดการอยู่พอดีเลยสวัสดีครับอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับบรรยากาศดีเหลือเกินแล้วก็ดูแลเราดีมากครับเราก็เลยมี gift set เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟอร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดมากกับคุณนุกนะครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อาหารอร่อยอร่อยนะฮะกับบรรยากาศสบายๆเนี่ยอยู่แล้วก็มีความสุขเหลือเกิน
ครับ
ค่ะ
สวยมากสวยมาก
ถามฟิล์มงี้ดีกว่าฮะ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับชีวิตคุณเนี่ยต้องถือว่าจัดหนักเหมือนกันนะ
หนักเลยฮะ
คุณผ่านมันได้ยังไงฮะคุณอยู่มันได้ยังไง
ก็หลักๆเลยคือผมมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วผมก็มีพื้นฐานทางครอบครัวที่แข็งแรงมากแล้วก็
ฮะ โอ้ดีนะถ้าเป็นจอยนะ
ค่ะ
ฮะ
ดมกาวไปแล้ว
บ้านฉันก็อบอุ่นย่า
เอาละฮะ
แล้วก็แบบว่าทางบริษัทก็อบอุ่นแล้วก็ทางแฟนๆเขาก็รักผมโดยความที่เขาเชื่อว่าผมเป็นคนยังไงนะก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วในทุกๆวันนี้มันก็เริ่มพิสูจน์ได้คนเห็นแล้วก็เริ่มดีขึ้น
ครับ ครับ
แต่มาถามถึงผลงานบ้างดีกว่ากับผลงานละครเรื่องล่าสุดบันทึกรักซุปเปอร์สตาร์โอ้โหไม่ค่อยเห็นเลย
ครับ
หาไม่เห็นเลยฮะไม่เห็นเลย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตีแผ่อีก แง่มุมหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้ว่าในวงการบันเทิงเนี่ยบางทีบางเรื่องมันก็เป็นเพียงแค่การตลาด
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับอะไรกลับมาเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ นำมุมมองของวงการบันเทิงมาเล่าแบบ comedy มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
เอางี้แต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็คือน้องแก้วเป็นนางเอกใช่ไหมคะสิ่งล่าสุดก็มีข่าวด้วยว่าแบบว่าน้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้วฟิล์มก็เอาดอกไม้ไปให้เขาก็เลยว่ากันว่ากิ๊กนอก
อ๋อ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะไอ้อย่างเงี้ยไอ้คนอย่างเงี้ยแหละไอ้คนที่สงสัยไง
จอ
แต่ที่เน็กบอกแหละครับก็แบบว่าให้กำลังใจน้องเขาอะไรเงี้ย
ไม่ได้กิ๊กกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีแต่ว่าผมก็ปลื้มเขาอยู่แล้วเพราะน้องเขาน่ารักครับ
ไม่พิเศษนะ
ครับ
แค่นี้แหละ
เนี่ยเป็นตัวแทนชาวบ้านเลยนะเขี่ยแล้วเขี่ย
ไม่มาเขินด้วยนะหามาเขินด้วย
เห็นไหมแล้วก็แอะจริงจริงเหรอจริงเหรอเราฝากเรื่องเส้นทางกินเที่ยวแล้วก็เปรี้ยวตลอดทั้งวันที่พาฟิล์มไปนะคุณผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์เราได้นะฮะ
หามาเขินนะ อ่ะ
www.preawpak.com ฮะเข้าไปในเว็บไซต์ของเราฮะ
แล้วสำหรับทริปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะโรงแรมชาโต้เดือเขาใหญ่ค่ะเขาบอกว่าพักที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าชาโต้เดือเขาใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นโรงแรมนะสีเขียวแบบว่าอยู่ตึกคล้ายๆกับฝั่งยุโรปเลยและที่สำคัญนะคะเขาเป็นแหล่งโอโซนอันดับ7ของโลกด้วย ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่
ยาวยาว
สวัสดีครับ
ะ